เมื่อวันสองวันนี้บอกว่าหมดเวลาแล้วประยุทธ์
ครับ ครับผม
มันยังไงหมดเวลาแล้วเหรอ
<laughs> คืออย่างนี้ครับคือการลาออกของคุณปรีดีเนี่ยมันสั่นสะเทือนมากนะครับในความคิดผมนะครับ
ครับ อืม
คือถ้าเกิดจำมันได้เนี่ยเหมือนกับว่าปลดคุณสมคิดและทีมออกการปลดคุณสมคิดและสี่กุมารออกเนี่ย
อืม ครับ
มันแปลว่ายอมรับความเสียว่าคุณบริหารผิดพลาดนะถูกไหมฮะ
อืม
ว่าทำมา6 ปีเนี่ยเละมากอะใช่ไหมฮะแล้วเสร็จปุ๊บพอเปลี่ยนมาเป็นคุณปรีดีเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลย25 วันใช่ไหม
ครับ
ลาออกแล้วเนี่ยแสดงว่าอะไรครับว่าเขาถอดใจผมไม่เชื่อว่าเรื่องสุขภาพนะครับเรียนตรงๆคือโอเคไอสุขภาพอาจจะมีคนอายุเยอะก็ต้องมีสุขภาพบ้างนะฮะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ